อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของมุมฉาก มุมตรง มุม มุมแหลม มุมป้านในคาบที่สองนะคะ จะเป็นอย่างไรเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะกันได้เลย ข้อแรกนักเรียนสามารถบอกลักษณะของมุมฉาก มุมตรง มุมแหลม มุมป้านได้ สอง นักเรียนสามารถจำแนกมุมฉาก มุมตรง มุมแหลม มุมป้านได้ สาม นักเรียนสามารถเรียกชื่อมุม และเขียนสัญลักษณ์แสดงมุมแต่ละชนิดได้ถูกต้องนั่นเอง ทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วนะคะในการกำหนดชนิดของมุม นักคณิตศาสตร์ก็เริ่มจากการสร้างมุมฉากและกำหนดขนาดมาตรฐานของมุมนะคะ ก็คือหนึ่งมุมฉาก จากนั้นก็ขยายขนาดมาตรฐานเป็นสองมุมฉาก สามมุมฉาก และสี่มุมฉาก แล้วก็แบ่งชนิดของมุมตามข้อกำหนดนั่นเอง ทีนี้ในคาบที่แล้วเด็กๆก็รู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่ามุมฉากเป็นอย่างไร มุมฉากก็จะเป็นมุมที่มีขนาดหนึ่งมุมฉาก อ่า ถ้ามีขนาดสองมุมฉากเราจะเรียกว่ามุมตรงนั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีมุมอื่นๆอีก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะ ที่เราได้พิสูจน์ในคาบที่แล้วนะคะ และตรวจสอบในคาบที่แล้ว ถ้ามุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราจะเรียกว่ามุมแหลม ถ้ามุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรง เราจะเรียกว่ามุมป้านนั่นเอง ทีนี้นะคะ เรามาช่วยกันบอกนะคะว่ามุมต่อไปนี้เป็นมุมฉาก มุมตรง มุมแหลม หรือมุมป้านนั่นเอง เรามาดูในข้อแรกนะคะ ในข้อแรกคือมุมอะไรเอ่ย มุม เอ บี ซี เอ๊ะ มุม เอ บี ซี เราเขียนแสดงอย่างไรคะ เขียนสัญลักษณ์แสดงมุม เอ บี ซี อ่า มุม เอ บี ซี ใส่สัญลักษณ์เหมือนหมวกใช่ไหมคะ ข้างบนเราจะอ่านว่ามุม เอ บี ซี นั่นเอง มุม เอ บี ซี เนี่ยเป็นมุมอะไร เป็นมุมฉากไหม เป็นมุมตรงไหม เป็นมุมแหลม หรือเป็นมุมป้าน เราก็จะพิสูจน์นะคะ หรือเราจะตรวจสอบได้โดยใช้อะไรเอ่ย เราก็จะใช้เหมือนเดิมเลย เราก็จะใช้กระดาษที่เราพับเป็นมุมฉาก หรือเราจะใช้ไม้ฉากก็ได้ ทีนี้เราก็จะใช้ อ่ากระดาษที่เราพับนะคะ เราก็จะใช้มุมฉากเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ ในการเปรียบเทียบว่าเป็นมุมอะไร ถ้าเป็นมุมที่ เล็กกว่ามุมฉากเรียกว่ามุมอะไรคะ มุมแหลม ถ้าเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่ เล็กกว่ามุมตรง เราจะเรียกว่ามุมป้านนะคะ ทีนี้นะคะ ปรากฏว่าอย่างไรคะ เราก็จะตั้งนะคะ ให้จุดยอดมุมนะคะ อยู่ตรงกันแขนของมุมข้างหนึ่งก็ตรงกัน เราก็จะมาอ่าเราก็จะมาสังเกต แขนอีกข้างหนึ่งนะคะของมุม ปรากฏว่ามุม เอ บี ซี แขนอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่มุมฉากแขนอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นยังไงคะ เล็กกว่าหรือใหญ่กว่ามุมฉากคะนักเรียน อ่า เล็กกว่ามุมฉากนั่นเอง หรือเล็กกว่าหนึ่งมุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมอะไรเอ่ย เราจะเรียกว่ามุม แหลมนั่นเองนะคะ มุมที่เล็กกว่ามุมฉาก ต่อไป มุมนี้คือมุมอะไรคะนักเรียน มุม D E F การเขียนสัญลักษณ์แทนมุม อ่า เราอาจจะใช้เหมือนเครื่องหมายน้อยกว่า ใช่ไหมคะ มุม D E F เป็นมุมอะไร เหมือนเดิมเลย เราก็จะใช้ อ่า คุณครูใช้ไม้ฉากนะคะ ในการตรวจสอบ ซึ่งปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะ ได้เท่ากับหนึ่งมุมฉากพอดีเลย ดังนั้น มุม D E F เนี่ยเป็นมุมอะไรเอ่ย เป็นมุมฉากนั่นเอง เพราะว่ามีขนาดหนึ่งมุมฉากใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ มุมนี้คือมุม จี เอช ไอ ใช่ไหมคะ มุม จี เอช ไอ เป็นมุมอะไร เรามาดูนะคะ เราก็จะตรวจสอบโดยใช้กระดาษที่เราพับเมื่อกี้ ซึ่งปรากฏว่าอย่างไรคะ อ่า มันใหญ่กว่ามุมฉากนั่นเอง ดังนั้น มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก หรือ ใหญ่กว่าหนึ่งมุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมอะไรเอ่ย เราจะเรียกว่ามุมป้านนั่นเองนะคะ มุมที่ใหญ่กว่ามุมฉาก ดังนั้นมุม จี เอช ไอ เป็นมุม เป็นมุมป้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มุมนี้คือมุม เจ เค แอล ใช่ไหมคะ มุม เจ เค แอล เป็นมุมอะไร เราก็จะตรวจสอบโดยใช้ไม้ฉาก อ่า ได้กี่มุม ได้กี่มุม ได้กี่มุมฉากคะ ได้หนึ่งมุมฉากใช่ไหมคะ ปรากฏว่า อ่า คุณครูก็ นำไม้ฉากนะคะมาตั้งต่อปรากฏว่าได้กี่มุมฉากคะ ได้ สองมุมฉากนั่นเอง มุมที่มีขนาดเท่ากับสองมุมฉากเราจะเรียกว่ามุมอะไรคะ เราจะเรียกว่ามุมตรงนั่นเอง ดังนั้นมุม เจ เค แอล เป็นมุม เป็นมุมตรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มุม เอ็ม เอ็น โอ เป็นมุมอะไร เรามาดูกันนะคะ มุม N เอ็ม เอ็น โอ นะคะ เป็นมุมอะไรเอ่ย เราจะเห็นได้ว่ามีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเรียกว่ามุมป้านนั่นเอง มุมที่ใหญ่กว่ามุมฉาก ดังนั้นมุม เอ็ม เอ็น โอ เป็นมุม เป็นมุมป้านนั่นเอง ต่อไปนะคะ มุมนี้คือมุม วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ เป็นมุมอะไรเอ่ย เป็นมุม อ่า เราจะเห็นได้ว่ามันเล็กกว่ามุมฉากใช่ไหมคะ ดังนั้นมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราจะเรียกว่ามุม อ่า มุมแหลมนั่นเอง ทีนี้นะคะ ต่อไป มุม พี คิว อาร์ เป็นอะไรคะ พี คิว อาร์ เราจะเห็นได้ว่าเป็นมุม เป็นมุมแหลมใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก ดังนั้นมุม พี คิว อาร์ นะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่สัญลักษณ์นะคะ ถ้ามีคำว่ามุมเราก็ไม่ต้องใส่สัญลักษณ์นะคะ อ่า ถ้ามีคำว่ามุมเราก็ไม่ต้องใส่สัญลักษณ์ ซึ่งสัญลักษณ์นะคะ เราสามารถใส่ได้สองแบบใช่ไหมคะ ดังนั้นมุม พี คิว อาร์ เป็นมุม เป็นมุมแหลมนั่นเอง ต่อไปนะคะ มุม เอส ที ยู นะคะ เป็นมุมอะไร เราก็ต้องตรวจสอบนะคะ ปรากฏว่าเป็นอย่างไรเอ่ย มันมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่น้อยกว่ามุมตรงใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่ามุม มุมป้านนั่นเองนะคะ มุมที่ใหญ่กว่ามุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมป้าน ดังนั้นมุม เอส ที ยู เป็นมุม เป็นมุมป้านนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆเปิดในหนังสือเรียนในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ โดยให้เราบอกนะคะว่ามุมใดบ้างนะคะ เป็นมุมฉาก มุมตรง มุมแหลม หรือมุมป้าน เรามาเริ่มจากมุมฉากนะคะ เด็กๆก็สามารถตรวจสอบได้โดยใช้อะไรคะ โดยใช้กระดาษที่เราพับเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มาตรวจสอบนะคะว่ามุมไหนเป็นมุมฉากบ้าง ซึ่งคุณครูก็ได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามุม W P I มุมไหนเอ่ย อ่า มุมนี้ใช่ไหมคะ และก็เป็น และก็มุม G H O คือมุมนี้ เป็นมุม อ่า เป็นมุมฉากนั่นเอง เพราะว่ามีขนาดเท่ากับ หนึ่ง มุมฉาก ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ มุมตรง มุมตรงคือมุมไหนบ้าง มุมตรงคือมุม V U Q มุม V U Q นะคะ แล้วก็มุม X Y Z นะคะ ตรงนี้ เป็นมุม เป็นมุมตรงนั่นเอง เพราะว่าเป็นมุมที่มีขนาดเท่าไหร่คะ เป็นมุมที่มีขนาดสองมุม อ่า สองมุมฉากนั่นเอง ต่อไปนะคะ มุมแหลม มุมแหลม มุมอะไรบ้าง มุมแหลมจะต้องเป็นมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก ดังนั้นเราก็นำกระดาษหรือไม้ฉากมาตรวจสอบได้เลย ซึ่งจะได้มุม J K L มุมนี้นะคะ มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก และมุม M N P มุมนี้ และมุม D E F มุมนี้นะคะ มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก ดังนั้นสามมุมนี้ก็เป็นมุม อ่า ก็เป็นมุมแหลมนั่นเอง และมุมป้าน มุมป้านคือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก ได้แก่มุมอะไรบ้าง ได้แก่มุม A B C ใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ และมุม S อ่า มุม R S T นะคะ มุมนี้คือมุมป้าน เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่ามุมฉากนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ จากกิจกรรมที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เราได้รู้จักไปทั้งหมดกี่มุมแล้ว สี่มุมใช่ไหมคะ มุมฉาก มุมตรง มุมแหลม แล้วก็มุม มุมป้านนั่นเอง เรามาสรุปนะคะว่าเป็นอย่างไร มุมฉากมีขนาดหนึ่งมุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมฉาก มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมแหลม และมุมที่มีขนาดสองมุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมตรง และมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรง เราจะเรียกว่ามุมป้านนั่นเอง ซึ่งนะคะการจำแนกชนิดของมุมเนี่ย เราก็จะใช้อะไรคะเป็นเกณฑ์ อ่า เราก็จะใช้มุมฉากใช่ไหมคะ เป็นเกณฑ์ในการจำแนกหรือเปรียบเทียบนะคะ ขนาดของมุมนั่นเอง ทีนี้นะคะ ถ้าคุณครูเรียงลำดับขนาดของมุมนะคะ จากเล็กไปใหญ่ มุมอะไรเอ่ยที่มีขนาดเล็กที่สุด มุม อ่า มุมที่มีขนาดเล็กที่สุดก็คือมุมแหลม ถัดมาจากมุมแหลมก็คือ มุมฉาก และถัดจากมุมฉากก็คือ มุมป้าน และถัดจากมุมป้านก็คือมุมตรง ดังนั้นมุมที่มีขนาดเล็กที่สุดก็คือมุมแหลม และมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือมุมตรงนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในหน้า ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด นะคะ ในแบบฝึกหัดเล่มสองกันได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วย สำหรับวันนี้นะคะ คาบหน้าเราจะเรียนกันในเรื่องอะไรเอ่ย เราจะมาวัดขนาดของมุมใช่ไหมคะ ดังนั้นให้เด็กๆเนี่ยเตรียมอะไรเอ่ย ให้เราเตรียม อ่า ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ชนิดครึ่งวงกลม แล้วก็ชนิดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์